สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนกันค่ะ เล่มแรกคือหนังสือเรียน และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องของการ descriptive adjectives การใช้คำคุณศัพท์ ขยายหรือว่าบอกลักษณะให้ข้อมูลของคำนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำนามที่เป็นคนสัตว์หรือว่าสิ่งของกันนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะพูดอธิบายนะคะ ขยายหรือให้ข้อมูลของคำนามต่างๆเนี่ยกันอย่างไรบ้างค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ สามสิบสอง ค่ะ ในยูนิตที่ สาม นะคะ Family and Friends แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาใหม่ๆกันนั้น เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ family members จากอาทิตย์ที่แล้วกันค่ะ คำแรกหมายถึงคุณพ่อนะคะ ภาพแรกหมายถึงคุณพ่อนะคะ Dad Daddy Father ต่อไปค่ะ คำศัพท์ที่หมายถึงคุณแม่นะคะ Mom Mom Mommy Mommy Mother ต่อไปคำศัพท์ที่หมายถึงพี่ชายหรือว่าน้องชายนะคะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันค่ะ คือคำว่า brother brother ต่อไปค่ะ คำศัพท์คำนี้หมายถึงพี่สาวหรือว่าน้องสาวนะคะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันค่ะ คือคำว่า sister sister ต่อไปนะคะ คุณปู่หรือว่าคุณตานะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า grandpa หรือว่า grandfather ต่อไปค่ะ คุณย่าคุณยายนะคะ grandma grandmother ต่อไปค่ะ คุณลุง คุณน้า หรือว่าคุณอาที่เป็นผู้ชายค่ะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันนะคะ คือคำว่า uncle uncle ต่อไปค่ะ คุณป้า คุณน้า หรือว่าคุณอาค่ะ ที่เป็นผู้หญิง ในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันค่ะ คือคำว่า aunt aunt หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนไปดูในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ คำศัพท์ที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่บอกลักษณะนะคะ ขยายหรือให้ข้อมูลของคำนามนะคะ ว่าคำนามคำนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ คำเหล่านี้เราเรียกว่าคำ adjective ค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนชี้แล้วก็อ่านคำศัพท์ตามในคลิปเลยค่ะ
Smile three, Unit three, Family and Friends.
Students' Book, Unit three, Lesson one, Exercise one. Listen, point and repeat.
Short, tall, thin, fat, young, old.
เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันทีละคำค่ะ คำแรกนะคะ คำว่า short แปลว่าสั้นหรือว่าเตี้ยค่ะ ตรงกันข้ามกับคำนี้เลยค่ะ tall tall แปลว่าสูงนะคะ ต่อไปค่ะ thin thin แปลว่าผอมค่ะ ตรงกันข้ามกับคำว่า fat fat ที่แปลว่าอ้วนนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า young young แปลว่ายังอ่อนวัยอยู่นะคะ ยังเป็นเด็กอยู่ ยังไม่แก่ค่ะเด็กๆ ตรงกันข้ามกับคำว่า old old แปลว่าสูงวัย เก่า หรือว่าแก่แล้วนะคะ คำศัพท์ทั้งหกคำนี้เป็นคำ เป็นคำคุณศัพท์ค่ะเด็กๆ คำคุณศัพท์เนี่ยมีหน้าที่บอกลักษณะขยายหรือบอกให้ข้อมูลของคำนามนะคะ ว่าคำนามเหล่านั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ คำคุณศัพท์เหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่มักจะเขียนก่อนหน้าคำนามนะคะ หรือว่าเขียนหลังคำกริยา verb to be is am หรือว่า are ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาดูหุ่นยนต์สองตัวนะคะ เขาเนี่ยพูดบอกลักษณะของสัตว์ที่เป็นแมวทั้งสองตัวค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ หุ่นยนต์สีฟ้าพูดว่า Look, it's thin. Look, it's thin. ดูสิ มันผอมนะคะ แล้วเขาก็ชี้ไปที่แมวตัวผอมๆค่ะ ต่อไปค่ะ หุ่นยนต์สีชมพูนะคะ พูดว่า Look, it's fat.
Look, it's fat. ดูสิ มันอ้วนเนี่ยนะคะ หุ่นยนต์ทั้งสองตัวเนี่ยเขาพูดบรรยายลักษณะของ เอ่อ เขาพูดบอกนะคะ ให้ข้อมูลลักษณะของสัตว์ทั้งสองตัวในรูปภาพที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกแต่งประโยคพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ซึ่งให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สามสิบสี่ เลยค่ะ ก็จะยังเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับคำ adjective นะคะ ใน exercise ที่ สาม ค่ะ โจทย์บอกว่า point and say เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังอีกครั้งนึงนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูค่ะ Short, short, tall, tall, thin, thin, fat, fat, young, young, old, old หลังจากที่นักเรียนอ่านคำคุณศัพท์ตามครูกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเล็กมาดูนะคะ จับคู่กันนะคะว่าคำคุณศัพท์คำไหนเหมาะกับรูปภาพไหนค่ะ และเดี๋ยวเรามาฝึกแต่งประโยคพร้อมๆกันค่ะ มาดูภาพในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะ ครูมีตัวอย่างประโยคมาให้นักเรียนได้อ่านและก็เรียนรู้กันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ She's young. She's young. เธอยังเด็กนะคะ เธอยังเด็ก ครูใช้คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้หญิงคนเดียวเนี่ย ผู้หญิงที่เป็นเอกพจน์นะคะ ด้วยคำว่า she ค่ะ She's young. เธอยังเด็กอยู่ยังอ่อนอยู่นะคะ อายุยังไม่เยอะนะ ตรงกันข้ามกับประโยคในข้อที่สองนะคะ She's old. She's old. เธอแก่แล้วนะคะ เธอมีอายุเยอะแล้ว ทั้งสองประโยคเนี่ยความหมายตรงกันข้ามกันใช่ไหมคะ ในหนังสือเรียนเนี่ยเขาให้นักเรียนเปรียบเทียบกันนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามาบรรยายนะคะ เรามาบอกลักษณะของคนในข้อที่สามกับข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ครูมีตัวอย่างประโยคมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ He's short. He's short. ครูใช้คำสรรพนามคำว่า he นะคะ แทนผู้ชายคนเดียวค่ะ เป็นเอกพจน์นะคะ คำสรรพนามก็คือใช้คำว่า he ค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ He's tall. He's tall. เขาสูงนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างประโยคในข้อที่ ห้า นะคะ It's thin. It's thin. มันผอมนะคะคำว่า it เนี่ยเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่เป็นสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่นะคะคำว่า it จะไม่ใช้แทนคนนะคะเด็กๆ เพราะ it แปลว่ามันค่ะ ตัวอย่างประโยคในข้อที่ หก นะคะ It's fat. It's fat. มันอ้วนนะคะ หลังจากที่เราแต่งประโยคนะคะ โดยใช้คำสรรพนามนะคะ ให้เหมาะสมกับรูปภาพกับสิ่งที่เราเห็นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่โจทย์ให้มาแล้วเนี่ยทั้ง แปด คำนะคะนำมาเติมให้เหมาะสมกับรูปภาพที่นักเรียนเห็นค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนี้นะคะ มีคำศัพท์ใหม่มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน สอง คำนะคะ ก็คือคำว่า big ที่แปลว่าใหญ่นะ แล้วก็คำว่า small ที่แปลว่าเล็กค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปให้ชัดเจนค่ะ และส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป สาม ให้นักเรียนไลน์มาสอบถามครูได้เลยค่ะ ในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ที่ใช้บอกหรือว่าขยายลักษณะของคำนามกันไปแล้วนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนนะคะ กันที่บ้านอย่างสม่ำเสมอค่ะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย